ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ รุ่งขึ้นอีกวัน พรานหวินก็พาลูกทีม เอ่ยอำลาในบ้านแม่ขนาด เพื่อมุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในเขตป่าพญายม พวกเขา ได้นำเสบียงที่ลุงจ้อละบือ มีน้ำใจมอบให้ติดตัวไป เพราะยังจะต้องเดินทางอีกหลายวัน กว่าจะพ้นป่าทึบ เข้าสู่เส้นทางไปหมู่บ้านกะลาง พรานหวินตัดสินใจ จะพานายจ้างชาวกรุง เดินเลาะเลียบลำห้วยให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อเป็นการผ่อนแรงให้แก่เจษฎา ผู้เพิ่งเข้าป่ามาเป็นครั้งแรกในชีวิต แม้จะต้องยืดระยะทางไปไกลอีกหน่อยก็ตาม เพราะหาก ไปทางลำห้วยจะต้องเดินอ้อมเขาเป็นลูกๆแต่ถ้าเดินตัดเขาเข้าไปเลย จะย่นระยะทางให้สั้นเข้าได้อีก แต่เจษฎาน่าจะทำแบบนั้นไม่ไหว จากป่าโปร่งพรานหวินพาลูกทีมเดินผ่านทุ่งหญ้าโล่ง เนื่องจากยังอยู่ในช่วงหน้าแล้ง พ้นจากทุ่งหญ้าจึงเข้าสู่เส้นทางป่า ที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น ทางเดินเต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุมจนต้องใช้มีดฟันเปิดทางไปตลอด พรานหวินแอบสังเกตอาการของนายจ้างหนุ่ม เห็นยังคงมีความมุ่งมั่นเช่นเดิม แม้พอเข้าป่ามาไม่ทันไร เจษฎา ก็ผจญกับเสือสมิงที่แปลงกายมาหลอกจับคนไปกินเสียแล้ว แต่คงเพราะความเป็นห่วงน้องสาวนั่นเอง จึงทำให้หนุ่มกรุงผู้ไม่เคยต้องตกตะกรรมลำบาก เกิดมีความมานะบากบั่น ออกติดตามหาน้องสาวอย่างไม่ยอมลดละ หลายวันที่ตรากตรำกันมา ทำให้ใบหน้าและสีผิวของเจษฎา ร่านคล้ำลง มีริ้วรอยขีดข่วนไปทั่วตัว แต่มันก็ส่งให้เขา ดูสมเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น ส่วนตัวพรานหวินเองกับลูกน้องทั้งสองคน ต่างเติบโตมากับผืนป่า อุปสรรคในป่าเพียงแค่นี้จึงไม่มีปัญหาอะไรกับพวกตน เอกกับป้องติดตามพรานหวินมาเพื่อที่วันข้างหน้าจะได้เป็นนายพรานผู้ยิ่งใหญ่ต่อไป และก็ไม่ใช่พรานหวินจะวนเวียนอยู่แต่ภายในป่า มีบางจังหวะเวลาของชีวิตที่เขาได้เข้ามาทำมาหากินอยู่ในเมือง แต่เพียงไม่นานเสียงเรียกร้องของพงไพรก็ทำให้ต้องหวนคืนมาหาผืนป่า มาเป็นนายพรานนำทางให้แก่เจษฎา เพื่อค้นหาน้องสาวที่หายไป ในหมู่บ้านกะล่าง หมู่บ้านแห่งความทรงจำของพรานหวิน เมื่อนานมาแล้ว และความทรงจำถึงมะขินคนรักของพรานหวินนั่นเอง หญิงสาวชาวกะลางคนนั้น ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ก่อนที่พรานหวินจะทันพาเธอหนีออกมาจากหมู่บ้าน โดยไม่เคยมีใคร ได้พบเห็นเธออีกเลย เช่นเดียวกับกลุ่มของอรวี น้องสาวของเจษฎา เดินมาจนถึงลำธารสายเล็กๆสายหนึ่ง เมื่อเย็นย่ำลงไปแล้ว พรานหวิน ตกลงใจจะตั้งแคมป์กันที่นี่เพื่อสะดวกต่อการหาปลามาเป็นอาหาร และอาบน้ำชำระเหงื่อไคล ทุกคน ช่วยกันหาท่อนไม้มาก่อกองไฟ ให้เพียงพอจนกว่าจะถึงรุ่งเช้า พรานหวินให้เจษฎา อยู่ที่แคมป์รอส่วนตัวเขา กับเอกไปหาปลา ป้องไปยิงนกหรือชะมดมาทำแกงกิน ขณะรอพรานหวินกลับมา เจษฎาก็ก่อกองไฟขึ้นหน้าเต็นท์ นั่งฟังเสียงน้ำในลำธาร ไหลกระทบแก่งหิน กลิ่นดอกไม้ป่าโชยมาเป็นบางครั้ง บรรยากาศแบบนี้ หากไม่มีเรื่องของน้องสาวให้ต้องขบคิด เขาคงรู้สึกสดชื่นได้มากกว่านี้ นั่งนึกถึงเหตุการณ์เฉียดตายที่ผ่านมายังเสียวสันหลังอยู่ไม่หาย จึงยกมือขึ้นพนม จดหน้าผาก เอ่ยขอต่อเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา ขอได้โปรดช่วยปกปักรักษา ขอให้ผมได้พบกับน้องสาวโดยเร็วด้วยเถิด สาธุ
เขานั่งเหม่อมองเข้าไปในป่าที่ดูทึบทะมึนไปด้วยเมฆไม้สูงลิบ ป่านนี้ คุณอับสรผู้เป็นมารดาคงจะจมอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ ที่ลูกสาว มาหายตัวไปในป่าแล้วคนหนึ่ง ลูกชายก็กำลังเข้าป่าไปอีกคน แต่ถึงอย่างไร เขาก็ได้ตัดสินใจโดยเด็ดขาด จะไม่ยอมหันหลังกลับโดยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้องสาวบ้างเลยเป็นอันขาด ต้นตะแบกลำต้นบิดเกลียวขาวโพลนอยู่ข้างหน้า เจษฎาเขม้นมองไปยังโคนลำต้นของมัน ร่างหญิงสาวในชุดยีน หายแวบเข้าไปหลังต้นไม้นั้นทันที ที่สายตาของเขาเพ่งมองไป แต่ต่อให้เห็นแค่ปลายเส้นผม ยาวสลวยสีน้ำตาลอ่อน ที่สะบัดไหว ก่อนจะลับหายไป เขาก็จำได้ทันที ว่าคืออรวีอย่างไม่ต้องสงสัย เจษฎาผุดลุกขึ้นยืน ร้องตะโกนเรียกชื่อน้องสาว ก่อนคว้าปืนคู่ใจ ออกวิ่งตามเธอไปด้วยความดีใจ แต่พอมาถึงโคนต้นตะแบกต้นนั้น กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของน้องสาว เขาหมุนตัว มองหาไปทั่วบริเวณ เรียกร้องชื่ออรวี มีเสียงนกตีปีกบินหนีกันพึบพับจากความตกใจและคล้ายได้ยินเสียงแว่วมาเบาบางทางซ้ายมือ
พี่เจด พี่เจด
เสียงนั่นแม้เบาสักเพียงใด แต่เจษฎาก็จำได้ว่าเป็นเสียงของอรวี เขาตรงดิ่งไปทางเสียงนั้นทันที บุกเข้าไปในพงหญ้าสูงท่วมหัว ใช้พันท้ายปืน ฟาดฟันให้เปิดทาง จนพ้นพงหญ้าออกมาสู่ที่โล่งแห่งหนึ่ง พลัน สายตาก็เหลือบไปปะทะกับร่างดำทะมึนร่างหนึ่ง มันหันมาหา เมื่อได้ยินเสียงคนบุกรุกเข้ามา มันคือ หมีควายสีน้ำตาลตัวมหึมา เจษฎาชะงักกึก หยุดมองหมีตัวนั้นด้วยสีหน้าที่แตกตื่น ขนลุกซู่ เมื่อดวงตาสีแดงกรุ่น หันมามอง เขาก้าวถอยหลังไป 2-3 ก้าวก่อนจะหันหลังวิ่งโกยอ้าวหนีมัน แต่มัน คงกำลังทะยานตามหลังมา เมื่อเห็นท่าไม่ดี เจษฎา จึงตัดสินใจหันกลับ มายกปืนขึ้นเล็ง กะจะยิงสวนมัน แต่ในจังหวะที่ลั่นไกยิงนั่นเอง
บ้าเอ้ย
ปืนยิงไม่ออกลั่นไกอีกหลายครั้งก็ได้ยินแต่เสียง
บ้าเอ้ย
เจษฎาตกใจจนทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าทำไมกระสุนถึงเกิดด้านขึ้นมา เจ้าหมีควาย วิ่งหรี่ใกล้เข้ามาทุกที หากมัวรีรอ ไม่ทำอะไรเลยมีหวังถูกกรงเล็บมันถลกหนังหัวเอาเข้าแน่ เขาหันหลังออกสับเท้าวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ยอมหยุด เมื่อหันกลับไปดูอีกครั้ง หมีควายตัวนั้นก็ยังวิ่งไล่ตามมา อย่างไม่ยอมลดละเช่นกัน เขาหันมาวิ่งหน้าตั้ง แล้วสะดุดล้มคว่ำลงคิดว่าคงตายแน่เพราะนึกอะไรไม่ทัน ได้แต่พลิกตัวนอนหงาย เบิกตาจ้องมอง สัตว์ร้ายที่ทะยานเข้ามาอย่างแตกตื่น พริบตานั้นก็มีเสียงปืนดังเปรี้ยง เจ้าหมีควายล้มหวบลงทันที แต่มันก็ลุกพรวดขึ้นมาใหม่ แยกเขี้ยวคำรามลั่น ดวงตาสีแดงของมัน จ้องมองไปข้างหลังของเจษฎา ดวงตา และท่าทางของมัน บอกให้รู้ว่า เจ้าหมีควายตัวนี้ ไม่ใช่หมีควายธรรมดาอย่างแน่นอน มันต้องมีผีร้ายแฝงอยู่ในตัว เมื่อเขาหันไปดูข้างหลัง ก็เห็นพรานหวิน กำลังยืนจังก้าเล็งปืนไปที่หมี พรานหวิน จ้องปืนตั้งท่าพร้อมยิง หมีผียืนสองขาประจันหน้ากับพรานหวินห่างไปไม่เกิน10 เมตร ในสถานการณ์คับขัน การคุมสติให้มั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พรานหวินเล็งปืนอย่างใจเย็น เขาบอกเจษฎา ที่กำลังตาลีตาเลือก ลุกขึ้นยืน ให้ใช้ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นที่กำบัง พลัน ร่างของหมีควาย ก็ทะยานเข้าจู่โจม พรานหวินลั่นไก ยิงสวนไปทันที ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายแต่ปืนในมือกลับยิงไม่ออกอีก อาถรรพ์ของผีร้าย ได้อุดปากกระบอกปืนของเขาไว้เสียแล้ว หมีควาย งื้อกรงเล็บพุ่งตรงมา พรานหวินทิ้งตัวราบลงกับพื้น กลิ้งหลบพ้นกรงเล็บอันทรงพลังของมัน อย่างฉิวเฉียดเขารีบลุกขึ้นยืน แล้วท่องคาถาพิชิตส่างดง เป่าพรวดลงที่ปืนในมือ หมีควายเมื่อโจมตีพลาดไป มันก็หันมาเล่นงานพรานหวินใหม่อีก โดยมีเจษฎาเฝ้าดูอยู่ข้างหลังต้นไม้อย่างลุ้นระทึก ปืนไรเฟิลในมือที่เคยทรงอานุภาพบัดนี้คล้ายเป็นท่อนฟืนก็ไม่ปาน แม้พยายามยิงอย่างไรก็ยิงไม่ออก ได้แต่จ้องมองหมีร้ายแยกเขี้ยวคู่ โหนทะยานเข้าหาพรานหวิน ปืนลงอาคมของพรานหวิน ระเบิดกระสุนเข้าใส่มันอีกนัด เปรี้ยง คราวนี้กระสุนปืน พุ่งเข้าลำตัวมันอย่างจัง ไอ้หมีควายชะงักงัน พรานหวินไม่รอช้า ระเบิดกระสุนนัดที่สองเข้าเต็มหน้าอกมันอีก หมีร้ายร้องลั่นพร้อมกับทะยานพุ่งเข้าจู่โจม พรานหวิน ลั่นไกครั้งที่สามเข้าเต็มใบหน้ามัน หมีควายล้มฮวบลง แต่มันก็ยังคงไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ ยังลุกขึ้นมาได้อยู่ แล้วพุ่งเข้ามาอีก ทันใดนั้นมีเสียงปืนสั้นระเบิดขึ้นหลายนัดพร้อมกันกับเสียงปืนลูกซอง หยุดความบ้าดีเดือดของหมีลงได้ ร่างดำทะมึน หยุดชะงักจากการจู่โจม มันหมุนตัวกลับกระโจนหายเข้าพงหญ้าไป
พี่หวิน เอก โห ผมนึกว่าผมคงตายไปแล้วแน่ๆ
เจษฎา ร้องเรียกชื่อคน ที่เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลา เดินขาสั่นจากหลังต้นไม้ ไปหาผู้ชายทั้งสอง เอกนั่นเองที่มาช่วยด้วยอีกแรงพรานหวินหอบหายใจด้วยความเหน็ดเหนื่อยและตื่นเต้น ยกมือข้างหนึ่งขึ้นตบกับมือเอกก่อนหันมาถามนายจ้างหนุ่มเชิงตำหนิ
คุณมาทำอะไรตรงนี้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไอ้ผีหมีตนนี้มันร้ายไม่ใช่เล่น ขนาดคาถาพิชิตสางดง ยังเอามันไม่ลงเลย
ผมเห็นออนครับ แกมายืนอยู่ตรงต้นตะแบก ผมนึกว่าต้องใช่น้องผมแน่ๆ แกวิ่งมาทางนี้ ผมก็เลยวิ่งตามมา
พุทโธ คุณเจต คุณก็เคยเห็นแล้วนี่ ว่าผีป่ามันชอบแปลงตัวมาลวงเรา น้องคุณเจตถ้าอยู่แถวนี้จริง ทำไมเธอไม่ออกมาหาพวกเราล่ะ เต็นท์ก็กางให้เห็น ไฟก็ก่อเอาไว้ ถ้าเป็นคนหลงป่ามา เขาน่าจะรีบมาหาเรามากกว่าจะวิ่งหนีไปนะครับ ผีป่ามันแปลงตัวมาล่อให้คุณโดนหมีควายขย้ำเอาเราไม่ว่า
เอกส่ายหัวเมื่อได้ยินเจษฎาเล่าเสียบปืนสั้นเข้าซองปืนที่คาดเอวไว้ตามเดิม
ผมดีใจจนลืมคิดไปน่ะ ต่อไปคงต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนแล้ว เมื่อกี้ก็เกือบเสร็จมันไปแล้ว ปืนก็กระสุนด้านยิงไม่ออกอีก
ฤทธิ์ของผีป่ามันละครับ มันปิดกระบอกปืนเราไว้ไม่ให้ยิงออก ในป่าลึกแบบนี้ เห็นอะไรก็ต้องตั้งสติให้ดี เพราะบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ลวงตาเรา
พรานหวินเอ่ยสำทับเป็นการสั่งสอนการใช้ชีวิตในป่าไปในตัว เจษฎารับคำโดยดี
ครับ ผมจะจำไว้
หมีมันจะกลับมาไหมพี่วิน โดนกระสุนเข้าไปหลายนัดขนาดนี้ น่าจะเอามันอยู่แล้วล่ะ จะตามมันไหมพี่ ตามสิ ต้องให้รู้แน่ว่ามันสิ้นฤทธิ์ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะโผล่มาเล่นงานเราอีก
ทุกคน จึงเดินตามรอยหญ้า ที่ราบเป็นทาง เดินไปเพียงประมาณ100 เมตรก็เจอหมีควายตัวใหญ่ นอนตายแช่น้ำอยู่ริมธาร กระสุนปืนของพรานหวินเข้าที่ปากมันจนฟันหน้าหัก มีรอยถูกยิงเข้าที่หน้าอก ด้านซ้ายซึ่งเป็นจุดตายของมัน พรานหวินถอนหายใจยาว
โอ้ย ไม่ได้อยากยิงแกสนุก หรือเพื่อล่าดีหมี หรืออุ้งตีนหมีของแกหรอกนะ เราแค่ยิงป้องกันตัว แล้วก็ไล่ผีออกจากตัวแก หมีมันตายแล้วพวกเราไปกันเถอะ
ที่แคมป์ ป้องกำลังปิ้งปลาที่พรานหวินหามาได้ ป้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงปืนดังลั่นป่าไปหมด แต่ที่ไม่ตามไปดูเพราะคิดว่าพวกพี่ๆคงเอาอยู่ พรานหวิน ตอบว่าไม่มีอะไร แค่ปล้ำกับหมีควายเล่นเท่านั้นเอง อาหารมื้อค่ำวันนั้นมีเหล้าป่าดีกรีแรงของป้องมาช่วยเพิ่มรสชาติ ทุกคนเพิ่งจิบคนละไม่กี่อึกเพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้าและสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย มากกว่าจะดื่มกันจนเมาไม้
คืนนี้เราผัดกันอยู่ยาม เอกเป็นยามผัดแรก ให้ป๋องเป็นผัดต่อมา แล้วพี่จะมาเปลี่ยนตอนใกล้แจ้ง
ให้ผมนั่งยามด้วยก็ได้นะพี่หวิน
เจษฎาเอ่ยขึ้น ตั้งแต่เดินป่าด้วยกันมา ความรู้สึกของเขาไม่คิดว่าตนเองเป็นนายจ้าง ทุกคนเป็นเสมือนเพื่อนร่วมผจญภัยด้วยกันมากกว่า พรานหวินดูจะเข้าใจในความคิดของเจษฎาเขาจึงยิ้มให้
ไว้คราวหน้าผมคงต้องขอให้คุณมาช่วยนั่งยามแน่ๆ แต่คืนนี้คุณต้องนอนพักให้เต็มอิ่มก่อนเถอะ ยังอีกหลายวันกว่าเราจะข้ามเขาไปถึงเมืองกะลางได้
เจษฎามองหน้าพรานหวินอย่างซาบซึ้งในน้ำใจ ความเก่งกล้าของนายพรานคนนี้เทียบไม่ได้กับเงินค่าจ้างเพียงน้อยนิดที่เขาจ่ายให้ พรานหวินช่วยชีวิตเขาไว้ครั้งแล้วครั้งเล่า มันมากกว่าค่าจ้างเป็นร้อยเท่า
ขอผมถามพี่สักอย่างสิครับ ทำไมพี่ถึงยอมมาช่วยผมตามหาน้องที่ดงพญายม ทั้งที่ป่านี้มีแต่อันตราย อย่างวันเนี้ยเราก็แทบจะเอาชีวิตกันไม่รอดเลย
เขาจึงลองเอ่ยถามดู พรานหวินหัวเราะในลำคอ เขาควักม้วนบุหรี่ จากกระเป๋าเสื้อออกมาจุดสูบ พ่นควันออกทางปากเป็นสาย ก่อนจะเล่าให้ฟังช้าๆ
ผมอยากจะบอกทุกคนให้รู้ว่ากะลางไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดา มันเคยเป็นเมืองโบราณที่กษัตริย์สมัยนั้นใช้เป็นเมืองเนรเทศให้ญาติพี่น้องคนที่ไม่ไว้วางใจอพยพไปอยู่ที่นั่น กะลางอาจมีบางอย่างที่เรานึกไม่ถึงซ่อนอยู่ ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้น
ผมเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับว่าที่นั่นมีสมบัติซ่อนอยู่แถวหมู่บ้าน มันก็เลยเป็นเป้าหมายของนักล่าสมบัติ แต่คนก็ลือกันว่าไม่มีใครเข้าไปในถ้ำนั้นได้เพราะมันเป็นเขตห่วงห้ามของชาวบ้าน ที่แท้มันเคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนนี่เอง
ป้องเอ่ยเสริมขึ้น คำเล่าลือเรื่องสมบัติล้ำค่า ในถ้ำมหาสมบัติของกะล่าง คือเป้าหมายอันแท้จริงที่ทำให้ตนติดตามพรานหวิน มากกว่าจะเป็นเงินค่าจ้างของเจษฎา เอกที่เพิ่งรับรู้เรื่องนี้เป็นครั้งแรก ฟังแล้วถึงกับตาลุก
ถ้าสมบัติมีอยู่ในถ้ำจริง เราก็ถือโอกาสเข้าไปค้นหามันซะเลยสิ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกเจ้าเอกไม่งั้นคงมีคนแห่เข้าไปเอามันมาแล้วล่ะ สมัยพี่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่ม พ่อของพี่เคยพาไปที่นั่น พ่อเป็นนายพรานที่จัดว่าเก่งที่สุดในย่านนั้น แกจะเข้าไปค้นหาสมบัติที่ลือกันว่าเป็นเทวรูปหยกตาเพชรประดับทับทิมน้ำงามที่สุดกลางหน้าอกของเทวรูป แต่คนที่ล่วงล้ำเข้าไปก็ไม่เคยมีใครได้กลับออกมาแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านที่นั่นบอกว่ามันเป็นถ้ำอาถรรพ์ใครเข้าไปแล้วจะหายตัวไปทั้งอย่างนั้น พ่อพี่เองก็ไม่ได้กลับออกมาเหมือนกัน ส่วนพี่ก็ถูกขับออกจากหมู่บ้านหนีออกมาแทบไม่ทันต้องทิ้งมักขิน ไว้ที่นั่น
พรานหวินชะงักไป เหมือนไปพูดแทงใจดำตัวเองเข้า ภาพสาวน้อยน่ารักสายเลือดของชาวกะลาง ผุดขึ้นมาในสำนึก
บางทีเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับน้องสาวของคุณเจตด้วยก็ได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมรับงานคุณ เอาละเรานอนพักผ่อนกันเถอะ พรุ่งนี้ต้องเดินบุกป่ากันอีกไกล คงสัก2 วันกว่าจะพ้นป่าไป ข้ามเขาไปอีกลูกก็จะถึงเมืองกะลางแล้ว มันเป็นเมืองขนาดเล็กตั้งอยู่กลางหุบเขา ไม่ได้อยู่ในป่าทึบเหมือนหมู่บ้านกลางป่าที่อื่น
พรานใหญ่ หันมาปรามเอกอีกว่า
ความโลภมันบังตาเรา อย่าทำให้จิตใจเราว้าวุ่น อย่าไปคิดเรื่องสมบัติเหล่านั้นเลย เจ้าเอก มันอาจเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น หรือถ้ามันมีจริง มันคงเป็นสมบัติต้องคำสาป ได้มาก็ต้องเอาชีวิตไปทิ้ง มันไม่คุ้มหรอกนะ
พรานใหญ่ จบคำพูดลงแค่นั้น เอกยิ้มเจือน หลังจากนั้น ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน เหลือแต่เอก ไว้นั่งเฝ้ายามตามลำพัง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ